เรื่องเล่าที่ท่านผู้ฟังกำลังจะได้ฟังต่อไปนี้ มีพื้นฐานบางส่วนจากเหตุการณ์จริงในประวัติศาสตร์ของไทย โดยเฉพาะการก่อสร้างถนนมิตรภาพสายแรก ช่วงระหว่างสระบุรีไปโคราช ซึ่งเริ่มขึ้นในปีพ.ศ. 2498 ด้วยความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยกับสหรัฐอเมริกา ท่ามกลางป่าอันลึกลับของดงพญาเย็น ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นแดนทุรกันดารที่เต็มไปด้วยภัยธรรมชาติ แล้วก็เรื่องเล่าลี้ลับนานับประการ อย่างไรก็ดีเนื้อหาหลายตอนในละครเรื่องนี้ เป็นผลจากจินตนาการของผู้เขียน ซึ่งแต่งเติมเสริมสีสันเข้าไปเพื่อความบันเทิง ความตื่นเต้นแล้วก็กลิ่นอายความลี้ลับแบบไทยๆ ทั้งในด้านตัวละคร เหตุการณ์เหนือธรรมชาติแล้วก็บางแง่มุมของเหตุการณ์ ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาบิดเบือนประวัติศาสตร์ หากแต่ต้องการยกย่องจิตวิญญาณของผู้คนในยุคนั้น ทั้งชาวบ้าน ทหารวิศวกร พระธุดงค์และก็พรานป่า ที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมายในการเปิดผืนป่า ให้กลายเป็นทางเชื่อมโยงแผ่นดิน หวังว่าเรื่องเล่านี้จะพาท่านผู้ฟัง ไปรู้สึกร่วมลุ้นและก็ร่วมเดินทางไปด้วยกัน ผ่านรอยเท้าแห่งอดีต ที่บางทียังมีเสียงกระซิบของผืนป่าหลงเหลืออยู่ ไม่จางหาย ดงพญาเย็น ใช่ว่าทุกคนจะผ่านได้ หากไม่มีใจเคารพ ด้วยความเคารพในประวัติศาสตร์ และก็ด้วยใจรักในตำนานพื้นบ้านไทย ปีพ.ศ. 2498 เป็นปีที่ประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน หลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง รัฐบาลไทยก็ได้รับความร่วมมือจากสหรัฐอเมริกา ผ่านโครงการยูซ่อม เพื่อสร้างถนนสายแรกที่เชื่อมต่อภาคกลางกับภาคอีสาน ถนนมิตรภาพ ช่วงสระบุรี นครราชสีมา ระยะทางประมาณ 148 กิโลเมตร โครงการยูซ่อมในที่นี้ก็คือ ย่อมาจาก US Operation Mission ซึ่งเป็นหน่วยงานของสหรัฐอเมริกา ที่เข้ามามีบทบาทสำคัญในการให้ความช่วยเหลือทางด้านเศรษฐกิจ และก็เทคนิคแก่ประเทศไทย ในช่วงกลางคริสตศตวรรษที่ 20 โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสงครามเย็น ยูซ่อมนั้นเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามของอเมริกา ในการส่งเสริมและก็การพัฒนาการเสริมสร้างความมั่นคง ในประเทศพันธมิตรต่างๆและก็เพื่อต่อต้าน การแพร่ขยายของลัทธิคอมมิวนิสต์ ในขณะนั้น สมชาย วิศวกรหนุ่มชาวไทย วัย 29 ปี ได้รับหน้าที่สำคัญเป็นหัวหน้าทีมสำรวจเส้นทางถนน เขาและทีมก็ต้องเผชิญกับภูมิประเทศที่ท้าทาย โดยเฉพาะในป่าดงพญาเย็น ที่เต็มไปด้วยธรรมชาติอันสมบูรณ์และก็ สัตว์ป่าหลากหลายชนิด วันแรกของการประชุมวางแผนจัดขึ้นที่สระบุรี สมชายได้พบกับไมเคิล เจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคจากอเมริกา ผู้มีความเชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมถนน ทั้งสองคนแม้จะมาจากวัฒนธรรมที่ต่างกัน แต่ก็มีเป้าหมายเดียวกันก็คือ สร้างถนนสายนี้ให้สำเร็จ หลังจากการประชุมเสร็จลง พวกเขาก็เดินทางไปเยี่ยมชาวบ้านตามเส้นทาง ที่คาดว่าถนนจะตัดผ่าน โดยเฉพาะที่หมู่บ้านในเขตป่าดงพญาเย็น ซึ่งมีผู้เฒ่าชาวบ้านชื่อยายลอย ผู้คุ้นเคยกับป่าและธรรมชาติ ยายลอยเตือนทีมงานว่า ถนนนี้จะเข้ามาเปลี่ยนวิถีชีวิตของพวกเรา แต่ขอให้ทำด้วยความระมัดระวัง อย่าทำลายป่าแล้วก็สัตว์ป่า คำพูดของยายลอยสะท้อนใจของสมชาย เขาตระหนักว่าการสร้างถนนไม่ใช่แค่การตัดผ่านภูเขาและก็ป่าเท่านั้น แต่เป็นการเข้าไปในบ้าน ของคนและก็ธรรมชาติ ต้องใช้ความอดทนและความเข้าใจมากกว่าที่คิด คืนหนึ่งในค่ายสำรวจกลางป่า ลมพัดแรงจัด จนฟ้าร้องเป็นสัญญาณเตือนให้ทุกคนรู้ว่า งานนี้ จะเต็มไปด้วยความยากลำบาก แต่สมชายพูดกับไมเคิลอย่างมั่นใจว่า เราจะทำถนนเส้นนี้ เป็นทางแห่งมิตรภาพที่แท้จริง เชื่อมใจคนไทยทุกภาคเข้าด้วยกัน กลางเดือนมิถุนายน ปีพ.ศ. 2498 ฤดูฝนเริ่มต้นอย่างเต็มตัว สายฝนซัดกระหน่ำยอดไม้ในผืนป่าดงพญาเย็น สถานที่ซึ่งคนในสมัยนั้นถือว่าเป็นแดนดิบ เต็มไปด้วยภูเขาสลับซับซ้อน ป่าทึบ และก็เรื่องเล่าลึกลับมากมาย สมชายพร้อมด้วยทีมสำรวจจากกรมทางหลวง แล้วก็ช่างเทคนิคจากโครงการยูซัม รวมทั้งไมเคิลผู้เชี่ยวชาญจากอเมริกัน เดินทางเข้าสู่ป่าดงพญาเย็น จุดที่ต้องตัดถนนผ่านทางทิศตะวันตกไปสู่โคราช ระหว่างทางพวกเขาพบกับความลำบากนานับประการ ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำที่ไม่มีสะพาน โคลนตมที่รถจิ๊บจมลงไปมิดล้อ หรือว่าแม้แต่สัตว์ป่าที่ออกมาเดินเล่นกลางเส้นทาง สมชายถึงกับพูดกับไมเคิลว่า ถ้าเราผ่านที่นี่ไปได้ เราจะสร้างได้ทุกที่ในประเทศไทยเลยทีเดียว คืนนั้นพวกเขาตั้งแคมป์พักในป่าหลังจากเดินทางมาได้ประมาณ50 กิโลเมตร จากชายขอบป่า คบไฟสว่างวาบกลางวงล้อมชื้นแฉะ บรรยากาศเงียบงัน จู่ๆเสียงหอนของหมาป่าก็ดังขึ้นไกลๆตามด้วยเสียงฝีเท้ากระทบใบไม้ร่วงของสัตว์ป่า ที่ไม่ระบุชนิด ทุกคนหยุดฟังด้วยลมหายใจที่กลั้นไว้ เสียงฝีเท้าดังหนักขึ้นแล้วก็ใกล้เข้ามาทุกที มันคือช้างป่าครับ เสียงของลูกหาบคนหนึ่งตะโกนขึ้นลั่น ทุกคนรีบดับไฟ นอนหมอบกับพื้นดินนิ่งสนิท สมชายกลั้นหายใจ รู้ดีว่าเขาไม่ได้เผชิญหน้าแค่ภูมิประเทศที่โหดร้ายเท่านั้น แต่ต้องเจอกับจิตวิญญาณของป่าด้วย รุ่งเช้า พวกเขาเดินต่อเข้าไปหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งกลางป่า ที่นั่นพวกเขาพบกับขุนโพ พรานเฒ่าเจ้าถิ่นผู้รู้เส้นทางในดงดิบดีกว่าใครๆ ขุนโพพาเดินขึ้นสันเขา แล้วก็ชี้นิ้วไปเบื้องหน้า จากตรงนี้ไปจะเป็นดินแดนที่ยังไม่มีใครเคยเอารถเข้าไปถึงเลยนะ ถ้าพวกคุณจะสร้างถนนผ่านตรงนั้น ก็เหมือนจะตัดหัวใจของป่าทิ้งเลยนะ สมชายสบตากับขุนโพ พลางตอบด้วยความหนักแน่น เราจะไม่ตัดหัวใจของป่าครับลุง แต่เราจะเย็บรอยแยกระหว่างคนในเมืองกับคนที่นี่ให้แน่นแฟ้นขึ้นต่างหาก คำพูดนั้นทำให้ขุนโพยิ้มออกมาบางๆ ก่อนที่จะพยักหน้า ไปกับข้าเถอะข้าจะพาพวกเจ้ารู้จักป่าจริงๆ ก่อนที่จะลงมือทำลายมัน ในค่ำคืนวันนั้น สมชายจดลงในบันทึกภาคสนามว่า ถนนสายนี้ จะไม่ใช่แค่เส้นทางรถยนต์ แต่มันคือเส้นเลือดใหญ่ของอนาคตไทย เราไม่ได้ฝ่าป่าเพื่อทำลาย แต่เพื่อเชื่อมใจเชื่อมฝัน และก็สร้างความเข้าใจ แต่อะไรบางอย่างก็ยังคงรออยู่ข้างหน้า ทั้งจากธรรมชาติและก็จากคน ที่ไม่ต้องการเห็นถนนสายนี้ให้เกิดขึ้น หลังจากที่สมชายแล้วก็ทีมงาน เดินทางเข้าสู่ใจกลางดงพญาเย็น โดยมีขุนโพพรานเฒ่าคอยเป็นผู้นำทาง ทีมสำรวจเริ่มวางหมุดหลัก สำหรับกำหนดแนวถนนที่จะตัดผ่านภูเขาเตี้ย สลับสูง บางช่วงต้องตัดผ่านสันเขา บางช่วงต้องเว้นโขดหินหรือว่าล่องลำห้วยขนาดใหญ่ แต่การทำงานของทีมก็เริ่มชะงัก เมื่อมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น เช้าวันหนึ่ง ทีมช่างสำรวจพบ เสาธงปักไม้ไผ่ ปักอยู่ตรงจุดที่ทีมตีหมุดเอาไว้ พร้อมกับธงใบตองวางอยู่ใกล้ๆ ข้างในมีขี้เถ้าแล้วก็เศษผมของมนุษย์ ขุนโพเดินเข้ามามองแล้วก็พึมพำว่า ของแบบนี้นะมันไม่ใช่เล่นๆนะ พวกเจ้าถูกเตือนแล้วละ เตือนใครหรือครับลุง สมชายเอ่ยถามขึ้น พรานขุนโพนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนที่จะพูดช้าๆ กลุ่มคนที่อยู่ในป่าแถวนี้ ไม่อยากให้พวกเจ้าเปิดเส้นทางนี้ เรื่องราวเริ่มคลี่คลายเมื่อชายคนหนึ่ง สวมผ้าโพกหัวผืนเก่า เข้าพบสมชายที่แคมป์ในเย็นวันนั้น เขาแนะนำตัวเองว่าแสง เป็นหัวหน้ากลุ่มชาวป่าที่ตั้งรกรากมานานหลายชั่วอายุคนในผืนป่าแห่งนี้ แสงพูดด้วยน้ำเสียงสุขุมแต่ทรงพลัง ถนนของพวกคุณ จะตัดผ่านแหล่งน้ำ ที่เรายังใช้อยู่ ตัดทางเดินของสัตว์ที่เราล่ามาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย ข้าไม่ได้เกลียดถนน แต่ข้าเกลียดคน ที่เอาความเจริญมา แล้วก็ทิ้งป่าไว้ข้างหลัง ไมเคิลลุกขึ้นทันทีจะโต้ตอบ แต่ว่าสมชายยกมือห้ามเอาไว้ แล้วก็เดินเข้ามาหาแสงอย่างใจเย็น ผมอยากเข้าใจคุณ พรุ่งนี้ คุณพาผมไปดูที่ที่คุณห่วงดีกว่า ถ้ามันควรที่จะเว้นได้ พวกเราก็จะเปลี่ยนแนวทางเดินถนนได้ แสงมองสบตาเขานิ่งนาน ก่อนที่จะพยักหน้าอย่างช้าๆ แต่ข้าเตือนไว้ก่อน ถ้าเจ้ายังฝืน ป่าจะไม่ยอม คืนนั้นฝนตกหนักจนหญ้าคาชุ่มน้ำ เสียงต้นไม้โอนเอ็นตามแรงลม กลางแคมป์ทีมงานทุกคนต่างเงียบ รู้ดีว่าการสร้างถนนเส้นนี้ไม่ใช่เพียงแค่ ศึกทางวิศวกรรมแล้ว แต่มันกำลังกลายเป็นศึกแห่งความเชื่อ ศึกของคนกับป่า ศึกของอนาคตกับอดีต สมชายจดลงบันทึกด้วยลายมือสะบัดแรง ความเจริญต้องไม่เดินผ่านคนที่ยังไม่พร้อม แต่เราจะไม่ยอมถอยกลับ เราจะเจรจา จะปรับ จะประนีประนอม และจะสร้างถนนมิตรภาพอย่างที่เราสัญญาไว้ ก่อนคณะสำรวจจะเข้าเขตป่าลึก สมชายก็ได้รับโทรเลขจากทางกรุงเทพว่า จะมีหน่วยทหารจากกองพันทหารราบที่ 6 เข้าคุ้มกัน เนื่องจากข่าวกรองว่า มีกลุ่มติดอาวุธไม่ทราบฝ่ายเคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่ วันรุ่งขึ้นรถทหารบรรทุก ฮัมวี่สีเขียวขี่มา ก็มาถึงแคมป์ นำโดยร้อยเอกประคองอินทรวุฒิ นายทหารหนุ่มวัย30กลาง ผู้มีใบหน้าคมเข้มร่างสูงใหญ่ และสายตาที่เด็ดเดี่ยว ผมได้รับคำสั่งคุ้มกันคณะของคุณสมชาย เราจะดูแลด้านความปลอดภัยตลอดแนวลุกคืบของทีมสำรวจ ไมเคิลนั้นดูไม่พอใจนัก เราไม่ได้มาทำสงคราม สมชายตอบด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น แต่เรากำลังเดินเข้าสู่แดนที่ใครบางคนไม่อยากให้เราเข้าไป และบางครั้ง ความเจริญ ต้องถือโล่ ก่อนถือค้อน ทหารแบ่งกำลังออกเป็น2ชุดลาดตระเวนสลับกัน12ชั่วโมง มีการตั้งจุดสังเกตการตามแนวสันเขา แล้วก็ฝึกยิงเตือนหากพบสัตว์ป่าหรือว่าบุคคลแปลกหน้า เข้าพื้นที่ ในคืนที่ฝนตกหนัก เสียงปืนดังขึ้น3นัดติดๆกัน มีการเคลื่อนไหวทางทิศตะวันออก สิบโทจำนงตะโกนจากแนวป่า สมชายวิ่งออกจากเต็นท์พบร้อยเอกประคองกำลังสั่งการ เข้าที่อย่าเพิ่งยิงซ้ำอาจจะเป็นชาวบ้านหรือว่าพวกพรานหลงทาง กลุ่มทหารพบเพียงรอยเท้าคนถึง 2-3 คน อยู่ในริมห้วยเหมือนเพิ่งเฝ้าดูคณะสำรวจแล้วก็รีบหลบหนีไป ขุนโพพูดเบาๆในความมืดว่า พวกนั้นมันไม่ใช่พรานหรอก พวกนั้นคือคนที่ไม่อยากให้มีถนน ร้อยเอกประคองหันมามองหน้าสมชาย มีคนจับตาคุณอยู่นะคุณสมชาย และเขาไม่ชอบสิ่งที่คุณกำลังทำเลยแม้แต่น้อย บรรยากาศเริ่มไม่เหมือนเดิม ไม่ใช่แค่ถนนผ่านป่าอีกต่อไป แต่มันคือการฝ่าด่านที่ไม่มีใครมองเห็น ทั้งฝนหยุดตกในเช้าวันที่3ของการสำรวจ สมชายยืนดูไอน้ำลอยกลุ่นเหนือยอดไม้คล้ายกับม่านบางของโลกอีกใบหนึ่ง ขุนโพกำลังเช็ดมีดพระอยู่เงียบๆขณะที่ร้อยเอกประคองพูดขึ้น เราส่งชุดลาดตระเวนเข้าแนวป่าตะวันออกเฉียงเหนือเมื่อวาน พวกเขายังไม่กลับมาเลย คณะทีมสำรวจเริ่มรู้สึกอึดอัด และในที่สุดร้อยเอกประคองก็ตัดสินใจพาชุดทหาร พร้อมกับพรานขุนโพ เข้าไปตามหากลางป่า พวกเขาเดินลึกเข้าไปจนเจอแนวไม้ไผ่ ถูกตัดเรียงกันเป็นแถวลับๆและไม่นานก็พบกับค่ายลับกลางป่า สร้างด้วยกระท่อมไม้ไผ่หลายหลัง มีร่องรอยของคนอยู่ แต่ไร้ผู้คนในขณะนั้น ข้างในนั้นมีธงแดงติดดาวผ้าสีซีด มีเอกสารภาษาจีน และแผนที่ เส้นทางตัดถนนที่พวกเขาใช้ พวกนี้ไม่ใช่พราน ไม่ใช่แค่ชาวบ้านแล้ว พวกนี้มันพรรคแดง สิบโทจำนงพูดขึ้น เสียงปืนดังขึ้นจากแนวป่า ชุดลาดตระเวนอีกชุดของทหารที่หายตัว ถูกพาตัวมากักไว้ที่ค่ายแห่งนี้ โดยกลุ่มกองกำลังติดอาวุธ ที่อ้างตัวว่าเป็นกระบวนการประชาชน เพื่อความเท่าเทียมแห่งป่าโคราช การปะทะเกิดขึ้นทันที เสียงปืนกลเบากระแทกกับต้นไม้ เสียงทหารโกนสั่งลั่นถอยหลังเป็นละลอก ร้อยเอกประคองยิงโต้ตอบพร้อมกับสั่งให้สิบโทจำนง อ้อมไปทางด้านหลังค่ายเพื่อช่วยเฉลย ขุนโพใช้ทางสัตว์ป่าลัดเลาะเข้าไปจนถึงแนวหลังพุ่มไม้เขาเงียบกริบเหมือนเงาของป่า แล้วก็ใช้ธนูไม้ไผ่โบราณ ยิงผู้เฝ้าเวรที่ยืนเฝ้าด้วยความแม่นยำ จนน่าทึ่ง ท่ามกลางเสียงปืนนั้น สมชายวิ่งเข้าไปช่วยหิ้วร่างทหารคนหนึ่ง ที่โดนยิงบาดเจ็บลากกลับมาแนวป้องกัน ในที่สุด หลังจาก15 นาที แห่งความสับสน การปะทะยุติลงเมื่อกลุ่มติดอาวุธล่าถอยเข้าป่าลึก แต่ฝากคำขู่เอาไว้ อย่าตัดเส้นเลือดของป่า ถนนของพวกแก จะกลายเป็นเชือกรัดคอคนทั้งดง ทีมสำรวจและก็ทหาร ถอยกลับพร้อมทหารบาดเจ็บและก็หลักฐานจากค่ายลับ พวกเขาตั้งแคมป์รักษาตัวที่เชิงเขา ส่วนสมชายก็นั่งเงียบอยู่ในเต็นท์ จุดบุหรี่ดูดควันลอยขโมง ร้อยเอกประคองเดินเข้ามาแล้วก็พูดขึ้น มันไม่ใช่แค่ถนนแล้วสินะ สมชายพยักหน้า มันคือสมรภูมิ ระหว่างอดีต กับอนาคต แสงไฟจากแคมป์สาดกระพริบเหมือนกับตะเกียงในหุบเขา ทหารที่ได้รับบาดเจ็บนอนพักใต้ผ้าห่มนั้นหนา เสียงจักจั่นเรไรในยามค่ำคืนนั้นดัง แต่ไม่เหมือนเดิม มันแฝงไปด้วยความอึดอัด สมชายนอนพลิกไปมาในเปลสนาม ลมเย็นพัดพาเสียงกระซิบมาจากความมืด เงี่ยหูฟังสิ ป่ามันกำลังพูด เขาสะดุ้งตื่น มองไปทางขุนโพที่นั่งอยู่ข้างกองไฟ ชายเฒ่าพรานก็ยังคงเงียบขรึม เคี้ยวหมากช้าๆ ขณะจ้องเข้าไปในแนวไม้ดำทะมึน เสียงกระซิบของต้นไม้มันกลับมาแล้ว ขุนโพพูดขึ้นเบาๆเหมือนกับบ่น ไม่นานไม่ขึ้น เจ้าหน้าที่เทคนิคชาวอเมริกา จากยูซัมก็เดินเข้ามา พร้อมกับถือซองเอกสารบางอย่าง สมชาย คืนนี้ผมอยากให้คุณช่วยแปลเอกสารที่เราเก็บได้จากค่ายลับนี้หน่อย สมชายเปิดเอกสารบางแผ่นเป็นภาษาจีน บางส่วนเป็นภาษาอังกฤษ พิมพ์ด้วยเครื่องพิมพ์ดีดเก่า มีคำว่า Operation Red Line อยู่ด้านบน นี่มันเป็นเอกสารข่าวกรอง ว่าด้วยการต่อต้านการสร้างถนน ผ่านพื้นที่ควบคุมของพรรคแนวร่วมในอีสาน พวกเขากลัวถนนนี้ จะพาอเมริกันเข้ามาในป่า และก็ทำลายโครงสร้างชุมชนดั้งเดิม ไมเคิลพยักหน้า ก่อนที่จะพูดอย่างจริงจัง มันมากกว่าถนนใช่ไหมสมชาย นี่มันเป็นแนวหน้าของสงครามเย็นใช่ไหม คืนนั้นสมชายออกมาเดินลัดเลาะอยู่นอกแคมป์พรานขุนโพเดินตามมาเงียบๆ พวกเขาไปหยุดอยู่ตรงริมโขดหินใต้ต้นยางสูงใหญ่ ขุนโพเอามือแตะที่ลำต้น เมื่อก่อนพวกเราเดินป่านี้เหมือนเดินในวัด แต่ว่าเดี๋ยวนี้ป่ามันร้องไห้ มันกลัวถูกฉีกหัวใจออกด้วยล้อเหล็กของพวกเอ็ง สมชายเงียบเขาไม่ตอบอะไร ทันใดนั้นเสียงขยับจากแนวพุ่มไม้ดังขึ้น ทั้งสองเงียบกริบกระชับอาวุธในมือไว้แน่น ชายรูปร่างผอมในชุดเก่าๆปรากฏกายขึ้น พร้อมกับยกมือสูงขึ้นแล้วก็พูดเบาๆ อย่ายิงอย่ายิง ข้าเป็นชาวบ้านจากดงหินลับ ข้าไม่ได้อยู่ฝ่ายไหน แต่พวกมันกำลังรวบรวมคนในป่าแล้ว มีบางอย่างจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ขุนโพขมวดคิ้ว พวกมันไหนวะ ชายคนนั้นพูดเบาๆ ไม่ใช่แค่คน มีบางอย่างที่หลบอยู่ในป่า มันไม่พอใจที่พวกเองจะขุดใส่ป่าผ่านใจของมัน และก่อนที่เขาจะพูดอะไรต่อ เสียงปืนดังขึ้นหลายนัดจากแนวทิศตะวันตกของแคมป์ ทหารเวรตะโกนลั่น โดนโจมตี พวกเราเตรียมพร้อม โดนโจมตี เสียงหวีดแหลมไม่เหมือนเสียงมนุษย์ ดังลอดมาตามสายลม เสียงปืนยังไม่จางหายไป แสงแฟร์ก็พุ่งขึ้นฟ้า ท้องฟ้ายามค่ำสว่างวูบวาบโดยแสงสีส้มแดง โดนโจมตี ด้านทิศตะวันตก นายสิบโทตะโกนลั่นขึ้น สมชายพุ่งกลับไปยังแนวค่ายพรานขุนโพกระโจนตามหลัง ใต้เงาไม้ เสียงฝีเท้าเร็วแล้วก็แน่นราวกับฝูงสัตว์ไล่ล่ากันเอง พลปืนเบอร์หนึ่ง ยิงครอบคลุมแนวพุ่มไม้ แต่กระสุนดูเหมือนไม่ได้หยุดอะไรเลย ในระยะเพียง10 วา มีเงาดำรูปร่างคล้ายคน แต่สูงเกินจริงพุ่งสวนกระสุนมา ร่างนั้นเงียบไม่กรีดร้อง ไม่สะดุ้ง ไม่ใช่คนมันไม่ใช่คน เสียงทหารหนุ่มคนหนึ่งตะโกน ก่อนที่เขาจะโดนเหวี่ยงกระเด็นหายไปในความมืด กลางความชุลมุน ไมเคิลวิ่งไปคว้ากระเป๋าเอกสารของเขา ก่อนที่จะพุ่งไปที่หลุมหลบภัย สมชายคว้าปืนแล้วก็กระโดดเข้าแนวไม้ด้านข้าง พยายามตัดการเคลื่อนไหวของศัตรู แต่ในพุ่มไม้ มีแต่ความเงียบแล้วก็กลิ่นดินเปียก ขุนโพยกปืนลูกซองขึ้น ก่อนที่จะพูดขึ้นว่า มันไม่ใช่พวกลูก มันไม่ใช่ทหารเวียด เขาหยิบถุงหนังผูกยันผืนเล็กๆออกมาจากคอ แล้วผูกไว้กับปลายปืน ของแบบนี้มันเคลื่อนไหวเงียบกว่าเงา มันตื่นขึ้นมาเพราะเราทำให้ปลากลัว ท่ามกลางแสงเพลิงที่ลุกลามจากการต่อสู้ สมชายเห็นชายแปลกหน้า คนก่อนยืนอยู่บนโขดหิน ยกมือขึ้นเหนือหัวแล้วก็เปล่งภาษาที่ไม่คุ้นหู คล้ายบทสวดโบราณ ทันใดนั้นเงาดำรอบค่ายก็หยุดเคลื่อนไหว ราวกับถูกสั่งให้หยุด และมันก็หายวับไปกับตา เหลือเพียงเสียงลมหายใจของทหารทั้งกองร้อย ที่ยังมีชีวิตอยู่ รุ่งเช้า เราผู้รอดชีวิตสำรวจแนวค่าย พบเพียงรอยเท้าขนาดใหญ่ ที่ไม่มีลายนิ้วเท้า แล้วก็คราบยางไม้แห้งติดตามใบหญ้า ไมเคิลเดินเข้ามาหาสมชาย ยื่นสมุดเล่มเล็กให้ เมื่อคืนฉันค้นได้จากเอกสารใน Operation Red Wire มันมีบันทึก สิ่งมีชีวิตที่ป่าคุ้มกัน ในตำนานของคนพื้นถิ่น พวกเขาเรียกมันว่า วิญญาณเฝ้าดง เอ็งจะสร้างถนนเหล็กผ่านกลางหัวใจป่า มันก็ต้องมีบางอย่างออกมาป้องกันเป็นธรรมดา สมชายมองไกลไปทางภูเขาทึบ ที่ถนนสายใหม่จะต้องไถพังป่าผ่านไป เราไม่ได้เจอแค่ศัตรูจากสงครามเย็นแล้วสินะ แต่เป็นอะไรที่เก่ากว่านั้น เก่ากว่าสงคราม และอาจจะไม่ใช่มนุษย์เลย รุ่งเช้าที่หมอกหนาแน่นผิดธรรมชาติ เสียงเครื่องยนต์หยุดลงตั้งแต่ฟ้าสาง ไม่มีใครกล้าทำงานต่อ ข่าวคืนก่อนกระจายไปทั่วทั้งค่าย บางคนขอถอนตัว บางคนเก็บของเตรียมเผ่น แต่เสียงหนึ่งกลับทำให้ทั้งค่ายเงียบลงทันที เสียงไม้เท้าเคาะพื้นดิน พระภิกษุชรารูปหนึ่ง เดินทางลัดจากหมู่บ้านชายป่า พร้อมกลุ่มลูกศิษย์ติดตาม หลวงตาทองเหมือน พระธุดงค์สายป่าผู้แปลกประหลาดในความเงียบ ทุกอย่างก้าวของท่านเหมือนรู้จังหวะของป่า พืชใบหญ้าไม่ไหวติงแม้ว่าย่างกาย ท่านเดินไปยังแนวรอยเท้าประหลาดที่พบเมื่อรุ่งสาง หลับตาเพียงครู่เดียว แล้วก็กล่าวเสียงเบาแต่หนักแน่น ท่านผู้เฝ้าดงเขา ยังไม่ยินดี ที่มนุษย์เข้าไปรบกวนรากไม้ ขณะเดียวกันอีกฟากของแนวห้วย ห่างจากค่ายชั่วคราวไม่ถึง2 กิโลเมตร มีชายกลางคนในเสื้อหนังแท้เก่าๆ เดินป่าได้ไม่แพ้เสือ เขาหยุดยืนมองทิศทางหมอก ที่ปกติไม่ควรจะอยู่ได้นานถึงเที่ยงวัน เขาชื่อพรานอิน พรานอาคมจากเทือกเขาเพชรบูรณ์ เจ้าของฉายา พรานฟ้าผ่า ผู้เคยล่าช้างเผือกเข้าฝันมาแล้ว เขามาตามเสียงเพรียกของป่า คำเตือนจากหลวงตาทองเหมือน ที่เคยช่วยเขาไว้เมื่อ10 ปีก่อน เย็นวันนั้น หลวงตาทองเหมือนได้รับอนุญาตจากไมเคิลให้ทำพิธีสงบผืนดินหน้าค่าย โดยมีพรานอินวางยันตามจุดลับของภูมิ เสียงสวดภาวนาแผ่วเบาในคืนนั้น ดูเหมือนช่วยให้ฝูงหมาป่าหยุดหอนลง และหมอกก็คลี่ตัวห่างออกไปในยามดึก เผยให้เห็นรอยเท้าขนาดยักษ์ลากยาวเข้าไปในหุบลึก ตรงที่ชาวบ้านเรียกว่า ผาบ้านบรรพต ดินแดนต้องห้ามตามตำนานอีสาน เช้าวันรุ่งขึ้น วันที่หมอกจางลงเพียงนิด คณะเดินทางประกอบไปด้วย ไมเคิล หัวหน้าฝ่ายอเมริกัน สมชาย วิศวกรหนุ่มไทย พรานอิน พรานอาคม หลวงตาทองเหมือน พระธุดงค์ พร้อมกับทหารคุ้มกัน5 นาย พวกเขาเดินทางเข้าสู่แนวหุบเขาต้องห้าม ผาบ้านบรรพต สถานที่ที่เล่าขานกันว่า เคยเป็นที่ตั้งชุมชนโบราณ แล้วก็ยังเป็นที่ผนึกของสิ่งที่ไม่ควรถูกปลุก ระหว่างทาง พวกเขาพบซากค่ายไม้เก่า ล้อมด้วยหินกองเรียงกันเป็นวงกลม พบเศษกระดูกและก็ผ้ายันสีซีดบนไม้เสา หลวงตาหยุดยืน สวดมนต์แล้วก็พูดขึ้นว่า มีบางสิ่งกำลังมองพวกเราอยู่ ท้องฟ้าเปลี่ยนสีอย่างรวดเร็ว เสียงลมแรงจัดพัดมาเป็นระลอก ตรงกลางหุบเขานั้น มีแท่นหินขนาดใหญ่สลักเป็นรูปร่าง คล้ายกับคนยืนสวด แต่ไร้หน้าพรานดินเดินเข้าไปสำรวจ พลันเงาดำก็พุ่งผ่านหัวของเขาไป เสียงทหารยิงปืนใส่ แต่ลูกกระสุนไม่มีผลใดๆ เงาดำนั้นเคลื่อนไหวไปอย่างรวดเร็วราวกับควัน หลวงตาทองเหมือนหยิบสายสิญจน์มาขึงล้อม พรานอินจุดธูปดำ3 ดอกแล้วก็ท่องคาถาหลวง นะโมพุทธายะ จิตวิญญาณของป่า อย่าเบียดเบียนผู้มาสร้างทาง ไมเคิลเริ่มเข้าใจว่า ผีป่าหรือว่าสิ่งเร้นลับ นั้นไม่ใช่เรื่องงมงายแล้ว แต่เป็นพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านปกปักรักษาผืนป่ามาหลายชั่วคน เขาถามหลวงตาว่า เราควรหยุดการสร้างถนนหรือไม่ หลวงตาเพียงยิ้มบางๆแล้วก็พูดขึ้น ป่าไม่ขวางเจตนาดี แต่ถ้าลุกล้ำโดยปราศจากศรัทธา มันก็จะเอาคืน บทสรุป คืนนั้นที่ค่ายพัก พรานดินแล้วก็หลวงตาจัดพิธีขอขมา สัตว์ป่ากลับมาเดินผ่านค่ายอย่างสงบ เสียงโซ่รถแทรกเตอร์เริ่มทำงานอีกครั้ง ถนนมิตรภาพถูกวางรากฐานได้จนสำเร็จ ไมเคิลเขียนรายงานกับอเมริกา นี่ไม่ใช่แค่ถนน แต่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างวิญญาณ ดิน และก็จิตวิญญาณ สมชายกลับกลายมาเป็นวิศวกรที่เล่าตำนานให้ลูกหลานฟัง พรานดินหายตัวไปในป่า ไม่มีใครเห็นเขาอีกเลย หลวงตากลับสู่วัดกลางหุบเขา เงียบงัน พร้อมกับรอยยิ้ม